สตาร์ปริ๊นท์ให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์และแบ่งปันดูแลชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน ตลอดเวลาที่ผ่านมา สตาร์ปริ๊นท์ดำเนินธุรกิจเติบโตร่วมกับสังคม ด้วยความตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชน ควบคู่ไปกับการพัฒนาองค์กรไปสู่ความยั่งยืน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนเพื่อสังคมที่ยั่งยืน ด้วยการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม ทั้งการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้เกิดโครงการต่างๆ โดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ การพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืน จึงเริ่มต้นด้วยการฟังเสียงของทุกคน ชุมชน และสังคม จัดให้มีการประชุมชุมชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกกลุ่ม เพื่อสร้างการพัฒนาที่แท้จริง และครอบคลุมในทุกบริบท โดยเน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เริ่มจากการระบุถึงปัญหาและความต้องการของชุมชน เราให้ทุกคนร่วมกันเขียน และแบ่งปันสิ่งที่คนในชุมชนต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง สร้างแผนปฏิบัติการร่วมกัน วางแผนและกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน โดยเน้นความร่วมมือการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และเริ่มดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ สมาชิกชุมชนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ ซ่อมแซมสถานที่สาธารณะ หรือกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยมีตัวอย่างโครงการดังนี้ โครงการ สตาร์ปริ๊นท์ สำนึกรักบ้านเกิด โครงการสานฝันให้น้อง ศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ โครงการหนังสือเพื่อน้อง โครงการวันเด็ก โครงการร่วมใจปลูกป่าชายเลน โครงการออมบุญปันสุข
การได้ร่วมทำงานกับคนอื่นๆ ในชุมชนทำให้รู้สึกว่าทุกคนมีความสำคัญและมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของเรา เราเชื่อว่าการพัฒนาเริ่มต้นจากการฟังเสียงของชุมชน ทุกความเห็นมีค่าและสำคัญ
การพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืน ต้องการการมีส่วนร่วมของทุกคน เพราะทุกเสียงมีค่า และทุกความพยายามมีความหมายร่วมกัน เราสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับชุมชน สังคม และประเทศของเราได้